Yeah, dicks up when I step in the party. Yo, man, dude wanna feel on my body.
สวัสดีค่ะ คิมจียุนพี่สาวจีซูBLACKPINKเปิดเผยรูปโปรไฟล์แรก พร้อมข่าวลือเตรียมเดบิวต์ในวงการบันเทิง เป็นกระแสที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในช่วงต้นสัปดาห์นี้ กับข่าวคราวของคิมจียุน พี่สาวของจีซูBLACKPINKเจ้าของฉายาฮันฮโยจูแห่งกุนโป ที่มีความงดงามเช่นเดียวกับน้องสาวของเธอ หลังจากรูปโปรไฟล์ของเธอถูกเปิดเผยออกมาจากทางเอเจนซี่ต้นสังกัด เป็นที่พูดถึงกันมานานถึงความงดงามของจีซูและจียุน สองพี่น้องที่สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆ และทำให้หลายๆ คนติดตามพี่สาวของเธอบนอินสตาแกรมส่วนตัว และล่าสุดก็ได้เซอร์ไพรส์กัน เมื่อมีข่าวลือออกมาว่า เธอเตรียมเปิดตัวผ่านเอเจนซี่ที่ตั้งขึ้นมาใหม่ ซึ่งล่าสุดได้มีรูปโปรไฟล์ชุดแรกของเธอปล่อยออกมาแล้วในข้อมูลระบุว่าทางเอเจนซี่พีทบริษัทเอเจนซี่ด้านศิลปะและบันเทิงที่เปิดขึ้นใหม่ คือต้นสังกัดของคิมจียุน ที่ได้เปิดเผยรูปโปรไฟล์ของเธอออกมาบนอินสตาแกรมซึ่งภาพในแต่ละเซตได้แสดงให้เห็นถึงเสน่ห์ที่เป็นธรรมชาติของเธอ จากรูปโปรไฟล์ที่ได้เปิดเผยออกมานี้ทำให้เกิดกระแสข่าวลือว่าน่าจะเป็นผลงานของคิมจียุน ในวงการบันเทิงภายใต้การดูแลของต้นสังกัดใหม่เร็วๆนี้ช่วงปี 2019 คิมจียุนได้รับความสนใจอย่างมาก จากการปรากฏตัวในรายการ Trio Child Care Challenge ที่ออกอากาศทางช่อง KBS ซึ่งครอบครัวของเธอได้ฮวางซียอนมาทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงให้กับลูกชายทั้งสองคน ในระหว่างที่เธอต้องไปทำงานข้างนอก อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
This, I know he addicted. I'm a boss, so he ain't no assistance. I think he like the fact that I'm gifted.